3
รางวัลที่สามก็ถูก
ป๊าด
ได้แต่วันที่ห้าที่สี่ที่สามเหลือก็วันที่สองกับที่หนึ่ง
โอ้
อืม
อยู่ฝั่งลาวนี่ครับประมาณอาทิตย์หนึ่งมาสามสี่เทียเลย
โอ
โอ้
้
เขาเจ้าได้
โอ้
หนึ่งน่ะแม่ของอาจารย์น่ะ
ครับ
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
พระภูมิเจ้าที่พระแม่น้อยธรณีหากปวงข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยล่วงเกินด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยจิตใจก็ดีเจตนาก็ดีไม่ได้เจตนาก็ดีขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณศีลคุณธรรมคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์พระภูมิเจ้าที่พระแม่น้อยธรณีเจ้า16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14พระเมืองบาดาล
ครับ
อื
บ่ฮู้ว่าเขาเจ้ามาเนาะ
ม
เออ
มาบ่ตรงบ่
ส่วนมากมีแต่เงินเลขว่ะอาจารย์
แม่มีแต่เงินเขาเจ้าได้โชคนั่นแหละได้โชค
เงินเพิ่น ได้โชค
สวัส
แน่เงิน
ลาภ
สวัสดีอาจารย์นะคะ
ศรัทธา
อ่ะสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสด
ได้เจออาจารย์ต้อมอีกแล้วค่ะ
อาจารย์ต้อมีนะครับผม
มารอบนี้ โอ้ยอลังการมาก
โอ้อลังการเขาถือเลขคักบ่อาจารย์
ก็ถือ คนมาเขาเจ้ามาขอพรมาจุดธูปเอา จุดธูปเอาเขาเจ้าก็มาบนมาขอพรเพิ่นก็ถือ
อืม ครับ
ก็ถือเขาก็จะกลับมาสร้างมาเฮ็ดซอยผู้นี้ก็ บนว่าสิมาเทพื้นให้เด้อเทลานเด้ออาจารย์
ครับ
มาจากสุรินทร์
เออ
ศรีเกษ เพิ่นก็มาเปิดกิจการของเพิ่นนะเพิ่นก็มาเพิ่นก็อธิษฐานว่าคันถูก
ครับ
คัน โชคได้โชคเนาะ
ครับ
เพิ่นก็สิว่าสิกลับมาเทพื้นให้เบิดเนี่ย เพิ่นก็ถูกอีหลีแหม
อืม
อืม
คือว่าถือหวดรางวัลที่สาม
รางวัลที่สามก็ถูก
ป๊าด
ได้แต่วันที่ห้าที่สี่ที่สามเหลือก็วันที่สองกับที่หนึ่ง
โอ้
โอ
เหลือที่สองกับที่ห้นึ่งสิได้
โอ
นี่ได้วันที่หนึ่งของเบิกทรัพย์แน่
มาขอปู่แล้ว <chuckles>
้
ๆเลย
เอา
เหลือแต่วันที่สองกับวันที่หนึ่ง
<laughs> เขาจงไว้ให้
เหลือแต่รางวัลที่สองกับรางวัลที่หนึ่งเหรอครับอาจารย์
แม่น แม่น
เอาอธิษฐานเอาเด้อพี่น้องบาด
เขาเขาเรียก
เจ้าก็มาอธิษฐานมาขอ
อืม
พรเพิ่นก็ได้สมดังปรารถนาอยู่
เขาเรียกอะไรครับที่นี่ครับ
ที่นี่แต่ก่อนเป็น สถานปฏิบัติธรรมปู่พระขาวนาคราช
ครับ
หรือว่าปู่พระขาวมหามุนีนาคราชซึ่งเป็นบรมครูแห่งองค์พญานาคทั้งหลาย
ครับ
ซึ่งว่าในตำนานก็คือพ่อพระอินทร์ที่จำแลงแปลงกายลงมาเพื่อสอนศีลธรรมแต่องค์นาคที่ว่าดื้อรั้นอย่างนี้นะ
อืม
แล้วต่อมาเราก็มาเปลี่ยนเป็นดงนาคนคร ดงนาคนครสมัยแต่ก่อนพ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นเอิ้นนี่หน้าบา
อืม
หน้าบากุศาหรือว่าดงนาค เป็นดงเป็นป่าไป
ครับ
นั่นล่ะบัดที่นี่คำว่านครให้อยู่ใกล้นครศรีเวียงตาล นครศรีเวียงตาลก็เลยเอานครมาใส่ก็เลยเป็นดงนาคนคร
อื
นั่นล่ะอยู่พุ่นอยู่วัดป่าดงตาลเพิ่นเอิ้นว่า
ม
ศรีเวียงตาลนคร
ครับ
อยู่ใกล้กันเป็นสถานที่ที่เชื่อมกัน
โอ
ประวัติตรงนี้มันเป็น
้
ต้นตำนานปู่ผาขาวมหามุนีนาคราชเรื่องเล่าของปู่เกศแก้ว
ครับ
นาคราชา เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสืบทอดไว้
โอ
จนถึงลูก้หลาน ปีนี้ เพิ่นก็เลยมาเปิดตำนานคนก็เลยหูจักแต่ก่อนคนบ่รู้จัก
ครับ
ก็เลยมาเปิดก็เลยเริ่มเฮ็ดพัฒนาขึ้นมาเรื่อย
อืมแล้วเมื่อกี้เห็นบวงสรวงคือเขามาบวงสรวงเองแต่ว่าอาจารย์เป็นพราหมณ์ให้อย่างนี้เหรอครับ
ๆใช่
เขาได้โชคได้ลาภเขา
ได้โชคได้ลาภเปิดกิจการการงานทำกิจการการงาน
ธุรกิจการงาน อ๋อ ครับก็มาบวงสรวง
เขามาขอเอง
บวงสรวง ก็มาขอ
เขาก็ถือจังซี่บ่อาจารย์อืม
ก็มาขอมา ส่วนมากก็สิเด่นนั่นละเด่นทางโชคทางหยังเพราะว่าอยู่นี่เนาะอาจารย์อยู่นี่เพิ่นมาเพิ่นก็ว่ามาแก้บนอาจารย์มีหยังแหน่เฮ็ดจั่งใด
ครับ โอ
ก็สิ้มีบนหนังกลางแปลง
บนหนัง
หนังกลางแปลงสายหนังกลางแปลงบ่ทันก็จัดโต๊ะเครื่องบวงสรวง
ครับ
นางรำถวาย
อื
มีจั่งซี้
ม
ส่วนเลขนี่เขาเจ้าสิมาเขาเจ้าก็สิมาบูชาเอา
จุดเอา
จุดเอา
แล้วมีเหตุการณ์ที่แบบปู่เนี่ยตามไปเข้าฝันถึงบ้านนี้มีไหมครับ
จุดเอา นี่ อยู่ฝั่งลาว
เออ
อืม
อยู่ฝั่งลาว นี่ครับประมาณอาทิตย์หนึ่งมา 3-4 เที่ยเลย
โอ
โอ้
้
พระเจ้าได้
โอ
เพิ่นก็มาสร้างปู่ศรีสุโธถวายองค์ยืนปางประทานพร
้ ครับ
แม่น
ได้โชคบ่จ้ะ
ได้โชค
อืม
ได้โชคเพิ่นก็มาถวายเฮ็ดซอยสร้าง
อืม
อันน่ะ ก็มีคณะศรัทธาเป็นทั่วเป็นหยังก็มา
มาเป็นรถทัวร์เลย
แม่นมาเป็นทั่ว
เอาพิกัดอยู่ที่ไหนครับอาจารย์
พิกัดคือปัก GPS มาเลยก็คือดงนาคนครหรือว่าศาลเก่าปู่เกศแก้วก็ได้
ดงนาคนคร จังหวัด
พิมพ์จังหวัดอุดรธานีอำเภอ้เพ็ญจังหวัดอุดรธานี
โอ ครับ
พิกัดมูสายลับ เพราะว่าคนบ่ค่อยหูจัก
ไม่มีใครรู้หรอกครับอาจารย์ครับโอ้
ไม่ค่อยมีแต่ปากต่อปาก
โอ
เพราะว่าอ้ยู่ห่างกับวัดป่าดงนองตาลเพียง3 กิโล
ครับ
นั่น
ก็คือว่าเขามาขอโชคเขาได้ตลอดเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่อันนี้จะเป็นตำหนักท่านเป็นศาลเก่าท่าน
สมมติว่าจะมีคนโทรหาอย่างนี้โทรหาได้ไหมครับอาจารย์
ค่ะถ้าเกิดอยากให้อาจารย์เป็น
ก็
อยากให้อาจารย์เป็นพราหมณ์อย่าง
พราหมณ์
ได้สามารถติดต่อได้เบอร์โทร 0937086732 หรือว่าติดต่อทาง
เงี้ยครับ ครับผม อืม
Facebook ก็คืออ.ต้อม
ครับ
ดงนาคนคร นะครับถ้าเป็น
อืม
เป็นเพจก็จะ ดงนาคนคร
ดงนาคนคร
ศาลเก่าปู่เกศแก้ว
ครับใครอยากจะมาบนมาให้อาจารย์เป็นพราหมณ์ให้ก็สามารถทักหาอาจารย์ได้เนาะ
ครับ ได้ เปิดกิจการบวงสรวงเปิดกิจการการงานอย่างเงี้ย
ครับ
เรามาทำที่นี่ก็ได้
ครับผม
หรือว่าให้อาจารย์เชิญอาจารย์ไปทำที่นอกสถานที่ก็ได้
โอ
งานบ้วชงานแต่งงานยก หอยกฉัตร
โอ้
เป็นพิธีกรรมต่างๆ
ได้หมด
ได้หมด
ครับผม
เป็นพิธีกรรมได้หมด
โอ้รางวัลเกือบทุกรางวัลนะครับอยู่ที่นี่หมดเลยเนาะเหลือแต่รางวัลที่สองกับรางวัลที่หนึ่ง
เกือบแล้ว งวด งวด บางนึงน่ะแม่ของอาจารย์น่ะ
ครับ
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
บ่รู้ว่าเจ้าของซื้อเลขไว้พร้อม
เราอยู่ไส
เออ
ครับ
อื
เออนั่นล่ะ
ม
นะเรามาแล้วเราขี่จักรยานมา
ครับ
อืม
วันนี้ก็ได้เดินทางมาร่วมงานพอดีเลยจังหวะพอดีนะครับ
ครับ
อืม
ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้น้องเบลจุดธูปให้อยู่เด้
น้องเบลจุดธูปไว้แล้วนะครับ
เราจะไปดูธูปน้องเบลส่วนมาก
ไปดู
ใช่
น้องเบลจะเป็นคนจุดให้เนาะ กะส่วนหลายกะมาขอเอง อธิษฐานเองแล้วก็มาแก้เนาะค่ะ
ครับผมขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณ
สาธุสาธุ
ครับขอบคุณ
ครับ
สาธ
ครับ
ผม
ุ
ค่ะ
สวัสดีครับน้องเบล
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับนี่แหละคนจุดธูปแม่นเนาะ
สวัสดีครับ <chuckles>
ครับ
นี่ล่ะผู้จุดธูปบาดนี้คือว่าสิสร้างหยังก่อค่ะน้องเบล
สร้างองค์ปู่ดำครับผม
โอ้จะสร้างองค์ปู่ดำ
ปู่ดำ ปู่ดำเกศแก้วมหามุนี
โอ
สร้างอยู่ดง้นางนครเนี่ยครับผม กะเพิ่งบวงสรวงไป
อืม
เมื่อวันที่27ที่ผ่านมา
ครับ
ครับผม กะ เขาเจ้ากะส่งได้โชคอยู่ดอกบวงสรวงมื้อนั้น <chuckles> ครับผม
อืม อืม
กะสร้างปู่ดำห้าเศียรองค์ใหญ่อยู่
ครับ
ครับผม กะขอเรียนเชิญชวนนะครับผม ร่วมบุญกันได้ อยู่ดงนางนครครับผมศาลเก่าปู่เกศแก้ว
อืม เขา
ก่อนถึงวัดป่าดงน้ำตาล 3 กิโล้
โอ
สามารถทางบ้านสังแป้นเนาะ
ครับ
ครับผม
เขาได้โชคบ่อยเหรอครับน้องเบล
ก็ได้โชคก็เรื่อยๆครับตลอด ก็อยู่นี่รางวัลที่3ที่4ที่5เหลือรางวัลที่1กับที่2ผู้ใดสิได้
อืม อืม
อ๋อ อยู่นี่ล่ะครับ อยู่ใกล้ ๆนี่ล่ะ <chuckles>
<laughs> นั่นแหละครับมักแหละครับตรงนี้เนี่ยนะฮะ
<laughs> ครับผม ก็มีผู้ได้โชคแหน่แล้วก็ผู้ที่มาขอพรเนาะเขาเจ้าสิขายที่ขายหยังเขาเจ้าก็มาขออยู่นี่ก็ได้ขายอยู่ผู้หนึ่งก็มาขอขายที่10
ครับ อืม
ล้านก็ได้จั่งซี้แหมครับ
โอ
เขาเจ้าก็มาร่วมสร้างหรือร่วมเป็นเจ้าภาพจั่งซี้ครับ
้
ขายที่ได้เท่าใดก็10
ใน
ล้านพุ่น
แม่นครับผม
ป๊าด
10 ล้านห่าลางเที่ยกิจการการงาน พวก ขายของออนไลน์จั่งซี้นะครับเขาเจ้ามาขอพรอยู่นี่ เขาเจ้าก็โชคก็ปังจั่งซี้นะครับ พวกรีวิวอิหยังจั่งซี้
อ๋อ
มาขอมาหยังก็ได้ตามความสำเร็จนะครับผม
ครับ
ครับ
วันนี้ได้ยินข่าวว่าจุดธูปแล้ว
แม่นครับจุด
ได้ตัวไหนครับ
654
654
มื้อนี้เขาเจ้าก็มาบวงสรวง
654
โอ
บวงสรว้งเปิดกิจการของเพิ่น
ครับ
ก็จุดเลขธูปได้654ครับผม
654
แม่น
อืมก็เป็นแนวทางเนาะน้องเบลเนาะ
ครับ เป็นแนวทางครับผม
ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นเลขธูปนะครับ
และ ครับ แม่นครับผม
ขอบคุณน้องเบลนะครับ
ครับผม
654
ครับอันนี้ก็เป็นเลขธูปนะครับผม
แนวทางของ
ที่น้องเบลจุดนะครับ654 นะครับเนาะ
ดงนาคนครนะครับหรือว่า
54954
ครับ นี่เป็นเลขธูปนะครับ ลืมเกือบลืม
<chuckles>
น้องเบลฝันเหรอครับ
ครับ
โอ้
ฝันว่าได้ขี่ช้าง ตัวบักใหญ่
อืม
ช้างงามพร้อมเดะ เพิ่นพาขี่ไปทาง มันสิเป็นห้วยนี่ล่ะ
อา
บัดทีนี้เจ้าของไป เอาน้ำอยู่ห้วย
ครับ
มีช้างตัวหนึ่งช้างใหญ่เว้านำเราพร้อมเดะ
เออ
ว่าขึ้นมามาขึ้นมาสิพาไป หม้องหนึ่งว่าซั้นเดะ
ครับ
เพิ่นก็เลยพาไป พาไปมันสิเป็นบ่อน้ำ เป็นบ่อน้ำ เหมือนเป็นบ่อเป็นบ่อเป็นบ่อ แต่ว่ามันมีเจ็ดบ่อประจำวันเกิดเอ้าเกิดมื้อใดเกิดวันใดว่าซั้นเดะ
ครับ เออ
ให้ลงบ่อหั้นเด้อว่าซั้น
อื
ชุบตัวขึ้นมา
ม เออ
เดี๋ยวสิมีโชคว่าซั้น เพิ่นพาไป เพิ่นพาขี่ไปเลยเดะ
ครับ
ช้าง ได้ขี่ช้าง
อืม
พอแต่ดีเจ้าของเกิดวันอังคารก็ลงบ่อวันอังคาร
โอ้
ที่ว่ามัก18ก็คือวันเกิดเจ้าของวันที่ 18
วันเกิดเจ้าของ
อืม
ครับ
ดีมาก
อืม
เลขมักน่ะ
ขี่ช้าง
ขี่ช้างตัวบักใหญ่
ช้างหนึ่งตัว
แม่นครับ
นี่ตีเป็นตัวไหนล่ะน้องเบล
จักแหล้วครับ ขี่ช้างตัวใหญ่เดะ
ช้างก็ตีเป็นอะไรครับ
ช้างถ้าใหญ่ก็เก้าหั้นแหล้ว
ไม่ 19ป่ะ
เก้าเนาะ
19 18 19ไป
หนึ่ง 18 19
18 19
แม่นครับ ช้างตัวหนึ่งตัวบักใหญ่เลยล่ะ
อืม
อย่างงามช้างงามพร้อม
โอ้
อันนี้คือความฝัน
แม่นครับ
เกือบลืมเนาะ เมื่อกี้ไปส่องธูปแล้ว
<chuckles> ครับ <chuckles>
งวดที่แล้วคือถือบ่งวดที่แล้ว
<laughs> นึก
งวดที่แล้วก็10,000
โอ
อืม้
<chuckles> แม่คูณ
ได้ผู้ละหมื่นละหมื่น
ได้ 10,000โอ
<chuckles>
เลขอิหยังเลขฝันและเลขถูก
้
ก็เลขฝันทั้งเลขธูปพร้อมล่ะ
อื
อืม
ม
ก็เขาเจ้ามาบวงสรวง ศาลปู่องค์ดำนี่ล่ะ เขาเจ้าพากันได้อยู่
ครับ
ครับผม
อืมครับอันนี้ก็
อันนี้เป็นความฝันเพิ่ม
เป็นความฝันน้องเบลนะครับ รวมทั้งหมดเลยนะครับเนาะ ให้ FC แคปหน้าจอไว้นะครับ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับดงนาคนครนะครับ
เอ้ย บอกตัวใด
แคปหน้าจอไว้เนาะ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณน้องเบลนะครับสำหรับแนวทางครับขอบคุณครับ
ฝันหน่อย